สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตกระเจี๊ยบครับนี่ครับ สมบูรณ์มากๆที่เห็นเนี่ยครับ เป็นกระเจี๊ยบสีม่วงครับ สวยงามมากครับ นี่ครับเป็นสีม่วงครับไม่ใช่สีแดงนะครับนี่กระเจี๊ยบสีม่วง สมบูรณ์ทุกต้นนี่ครับยาวไปนู่นเลย เห็นไหมครับ ที่เห็นเชือกเนี่ยครับ ที่ผูกไว้เพราะว่า ลูกเขาโตกว่าต้นอีกครับเนี่ยลูกเขาใหญ่อย่างนี้ครับ แล้วต้นแค่นี้เองครับดูต้นข้างล่างครับ <laughs> แค่นี้เอง แล้วลูกเขาขนาดนี้จะเอาอยู่เลยแล้วดกขนาดนี้ครับ เห็นไหมครับมันดกมาก ผมเลยจึงต้องเอาเชือกมามัดไว้อย่างนี้ครับ ดกสมบูรณ์จริงๆที่เห็นนี่คือกระเจี๊ยบสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วงครับ เนี่ยครับเจี๊ยบสีม่วง สมบูรณ์จริงๆครับ แล้วก็ ออกลูกใหญ่จริงๆมันใหญ่มากครับใหญ่กว่าต้นเยอะเลย เนี่ยใหญ่จริงๆใหญ่และสมบูรณ์ นี่ครับฝั่งนี้เป็นกระเจี๊ยบขาวครับนี่ ออกเขียวๆขาวๆแห่ครับเป็นกระเจี๊ยบขาว ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับเอ๊จะเป็นยังไง นี่ครับใครยังไม่เคยเห็นกระเจี๊ยบสีขาวเป็นยังไงนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ ดกมากดกเหมือนกันครับต้องใช้เชือกมัดไว้อย่างนี้เลย เห็นไหมครับความดก กระเจี๊ยบสีเขียวกระเจี๊ยบสีขาว ดกมากครับดกจริงๆนี่ครับมาฝั่งนี้ดูต้นนี้ครับ เอา เนี่ยครับแขนงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ต้นเล็กๆนะครับยังหกเห็นชัดๆเลยโอ้โห ดก ไม่มัดไว้จะอยู่ได้ไงครับนอนเองแม่งสิครับนี่เดี๋ยวก็ต้องมัดตัวนี้ เต็มไปหมดเลยกระเจี๊ยบสีเขียวครับ เนี่ยครับอันนี้ก็กระเจี๊ยบสีม่วงเหมือนกันครับอย่างดกเลย เห็นไหมครับ ชอบมันใหญ่จริงๆครับดอกเขาใหญ่มาก ลูกเขาใหญ่มาก แต่ละแขนงโอ้โหเต็มต้นไปหมด อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวที่กินสดที่กิน ลูกเขาครับกระเจี๊ยบเขียวได้พันธุ์มาจากของพี่ตั้มครับ สมบูรณ์จริงๆใหญ่จริงๆนี่ก็ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อครับ ให้เขาแก่ไปเพราะมันใหญ่จริงๆเนี่ยครับเห็นไหมครับกระเจี๊ยบสีม่วงอย่างดกเลยครับ ที่แรกลงกระเจี๊ยบสีม่วง สีขาวแล้วก็สีแดงเท่าๆกัน แถวนี้ปกติจะเป็นกระเจี๊ยบสีแดงครับเอาไปเอามาผม กลายเป็นกระเจี๊ยบสีม่วงเกือบหมดเลยครับยังโชคดีที่มีสีแดงติดมานี่ครับ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบสีแดงครับ ใหญ่สมบูรณ์มากครับ ถ้าเห็นไกลๆจะเห็นว่ามันโอ้โหมันสมบูรณ์มันใหญ่ใหญ่จริงๆเลยครับใหญ่มาก เห็นไหมครับ อันนี้คือกระเจี๊ยบสีแดงครับ สีแดงได้มาสามต้นเองครับนอกนั้นเป็น ม่วงเยอะมากที่สุดตามลงมาก็เป็นสีขาวแล้วก็สี แดงมี3ต้นเองครับ นี่ครับมันดกจริงๆผมต้องผูกไว้ทุกต้นครับต้องเชือกผูกไว้ทุกต้นไม่นั้นเขาล้มนี่ครับสีแดงอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ได้ลูกเยอะได้ทำพันธุ์ต่อสบายครับผมได้ขยายพันธุ์ต่อเยอะเลยครับ กระเจี๊ยบสีแดงกระเจี๊ยบสีม่วงกระเจี๊ยบสีขาว นี่ครับ กระเจี๊ยบเขียวของพี่ต้อมสมบูรณ์จริงๆใหญ่มาก โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ ส่องมาตรงนี้พอดีเลย ได้ภาพสวยๆเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับกระเจี๊ยบพี่ต้อมในดอกสมบูรณ์ หัวใหญ่มากครับใหญ่จริงๆ <laughs> ต้องเก็บพันธุ์ไว้เยอะๆก่อนครับไว้ขยายต่อ เนี่ยครับ กระเจี๊ยบสีม่วงมันดกจริงๆครับน้องดกแล้วใหญ่ด้วยครับไม่ใช่อะไรหรอก ใหญ่มาก เนี่ยครับมีสีแดง ปนมาตรงนี้ต้นหนึ่ง อยู่กับม่วงครับอยู่ขึ้นด้วยกันเลย เนี่ยครับเปรียบเทียบเดี๋ยวผมเปรียบเทียบดูใกล้ๆดีกว่าครับ ว่าแดงกับม่วงมันต่างกันเยอะแค่ไหน นี่ครับ อันนี้คือแดงครับ อันนี้คือม่วงครับนี่อยู่ใกล้กันดึงหากันได้แค่นี้ครับเห็นไหมครับ แดงกับม่วงครับ ส่วนสีขาวไม่ต้องพูดถึงคือสีต่างกันอยู่แล้ว นี่ครับ ต้นอยู่ใกล้กัน ความแตกต่างระหว่าง กระเจี๊ยบ ม่วงกับกระเจี๊ยบแดงเดี๋ยว พอมันแก่ครับผมจะเอาไปต้ม ดื่มน้ำกระเจี๊ยบสามสีครับแม่คงจะงามน่าดูครับ นะครับวันนี้มาทำแปลงต่อครับ มาทำแปลง ฝั่งนี้ เยอะเลย โอ้เยอะเหนื่อยเหมือนกันครับ <laughs> ฝั่งนู้นทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น ลงแล้วลงยังไม่หมดเหมือนกันครับ ทำทีละนิดวันละนิดวันละหน่อยครับ เพราะว่าทำคนเดียวครับ มันเหนื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้พริกที่ลงไปก่อนแล้วครับ นี่ตรงนี้ก็ ลงหอมกับกระเทียมครับที่เห็นเนี่ย ฝั่งนี้เป็นกระเทียมครับลงแล้วนี่เพิ่งรดน้ำไปครับเพิ่งรดน้ำเสร็จก็มาถ่ายต่อ ฝั่งนู้นเป็นหอมครับลงหอม หอมกระเทียมครับ แล้วก็มาลุยฝั่งนี้ต่อครับตอนนี้วันนี้ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับริมหนองตรงนี้น้ำสมบูรณ์ครับไม่ต้องห่วง น้ำหนอง สมบูรณ์แต่ดินไม่ดีครับ เอายากเหลือเกินครับ ฝั่งนี้ ยังพอเคยยังชั่วหน่อยดินยังพอร่วนมากฝั่งนี้โอ้โหเป็นก้อนเลยครับเห็นไหมครับ เป็นดิน สระครับ เป็นก้อนอย่างนี้เลยครับโอ้โหขุดที่นี่น้ำตาแทบไหล <laughs> แข็งครับ ปลูกอะไรก็ยากหน่อยต้องบำรุงอย่างดี ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ว่านไปแต่ผมปลูกอินทรีย์ครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับ โอเควันนี้เอากระเจี๊ยบ มาอัปเดตให้ชมครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ